อ่ะ สิบห้าเมตรยาวไหนไปดู ปล่อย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 
เมื่อกี้เร็วมากจนตกใจอะประกอบเสร็จแล้ว
มีรูให้ขันน็อตนะ
แต่เขาให้น็อตมาปะ
ไม่ให้
แต่ถ้าไม่ขันก็หมายความว่าต้องดึงเอง
ต้องจับก่อน
ดึงนี่ก็เมื่อยมืออยู่นะ
ไม่ต้องก้มดูนะ เพราะตอนจบ สิบห้าเมตรมี สัญลักษณ์บอก
เราสามารถเปิดน้ำได้เลย
อ่ะ อันนี้เป็นหัว ไม่มีที่ไกลปืนใช่ไหม แต่มันให้ดันขึ้นนี้ แบบสเปรย์
สเปรย์
ก็สเปรย์เล็กลง
สอง
แล้วก็เป็นตัวฉีด แบบเหมือนปิดอีก
อ๋อปิด
เนี่ยถ้าถ้าหมุนก็เปิดใช่ไหม อันนี้ อ่ะ อันนี้ อันนี้คือเป็นปิด
อันนี้คือไม่มีอะไร
shower เบา
อืม
ๆ ขึ้นนิดนึงนะ
หรอ
ดูต่างต่าง สิบห้าเมตร ยาวไหนไปดู
นี่มีแค่แล้วแบบไหนที่พุ่งยาวอ่ะ
เนี่ย ยาวไหม
อู้ก็ก็ยาวอยู่นะ คือสายมันอาจจะไม่ถึงแต่ว่าอันนี้มันสามารถไปได้ถึง
อ่ะ
อ่ะ
นี่แบบสเปรย์ สเปรย์กว้างสุด อ่ะ กว้างสุด แคบมาหน่อย
แล้วก็พุ่งยาว แล้วก็ถัดไปก็เป็นปิด
ปิด
แล้วก็ถัดไปก็เป็น
shower เบาๆ
อืมแล้วก็ถัดไปอ่ะ
หมดละอ่ะ
หมดละเนี่ยสองอัน
ไม่รู้อันใช่ไหม
แล้วไอ้หัวมันข้างบนอ่ะ
เนี่ย
เออเกิดจะไปเกี่ยวกับอะไรมั้ง อันข้างล่างคือโซลาร์เซลล์นะไปจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึง ใครอยากดูก็คอมเมนต์มานะ
อันนี้สายยางยาวนะ
เดี๋ยวลองก็ได้ ว่าหนักป่ะนะ เดี๋ยวลองถือให้ดู อุ้ย เบา พร้อมยังจะมาเก็บสายละ ปิดน้ำซะหน่อย เก็บสายคือไม่ยาก
แนะนำว่าให้จับมือไว้ก่อน
อ๋อเหรอ
ปล่อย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  บอกให้ปล่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูทำให้ดูอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่งแบบ
อีกรอบอีกรอบ อันนี้ไม่
แนะนำว่าอะไรนะ
ให้ถือถือไว้ด้วย
อ่ะ
แล้วก็ไม่ต้องสุดอ่ะ ไม่ต้องสุดให้ให้ให้มันมีสายเหยียบ
คือ อ๋อ เพราะมันมีที่แขวน อ่ะ เดี๋ยวลองดูเหยียบนะ อ๋อ มันต้องเหยียบ แล้วหยุด คือถ้าไม่หยุดอ่ะ ปืดที่เดียวเลยได้ปะ
ตลอด ได้
อืม
ประมาณนี้
อ๋อ คือสายมันม้วนๆอยู่ก็ได้นะ เมื่อกี้เร็วมากจนตกใจอ่ะ
สิบห้าเมตรเร็วไหม
เร็วมาก ไปซื้อเหอะ ใครที่กลัวปัญหาเรื่องสายพานแล้วก็ขี้เกียจเก็บสายอะก็อันนี้ ดีดีมาก จะดีกว่านี้ถ้าเราเรายึดตรงที่ยึดอะจะทำให้สามารถใช้เราก็ค่อยๆดึงออกไปได้
ลากไป
แต่ถ้าเราไม่ได้ยึดเหมือนเราต้องดึงออกมาก่อน ซึ่งก็จะทำให้มือเลอะอยู่ดี ถ้าแบบแค่จะบอกว่าถ้าอยากจะมือไม่เลอะเลย ต้องมีที่ยึด ถ้าไม่มีที่ยึดยังไงก็ต้องมือเลอะตอนที่ดึงสายออก ถ้าใครชอบคลิปเราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็
ใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ให้
ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์นะคะ